ประโยชน์มาหนึ่งข้อ
ครับผมได้คำศัพท์ของ การเต้นครับ
โอเคปรบมือค่ะ ต่อไปบ้านพี่หนึ่งค่ะ
ได้เทคนิคค่ะ
ได้เทคนิคเกี่ยวกับ
เกี่ยวกับจังหวะ
โอเคค่ะปรบมือค่ะ
ได้เรียนรู้จังหวะได้เอ้ยไม่ใช่ ได้เรียนรู้การตบมือแล้วก็นับจังหวะไปกับเสียงเพลงครับ
โอเคค่ะ ต่อไปค่ะ
โอ้ยเนาะ ค่ะก็ ไม่สบายค่ะ
inner ในการไอนะคะ
ขอโทษด้วยนะคะ ก็วันนี้ก็ได้เทคนิคนะคะการเต้นแล้วก็การแนะนำจังหวะเพื่อที่จะไปใช้ในการฝึกซ้อมนะคะ การลงท่าหรือว่าการใช้ inner คำศัพท์ต่างๆ ที่คณะคุณครูได้สอนมานะคะแล้วก็จะได้
<laughs> เพื่อนบอกว่าพอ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 
ก็จะได้นำไปใช้บนเวทีแล้วก็การซ้อมเพื่อที่จะให้พร้อมเพรียงกันนะคะ วันนี้ครูให้ 70% แต่ว่าเราจะทำให้อีก 30% ให้มันเต็มร้อยค่ะขอบคุณค่ะ
อ่าเลิศจบแบบเลิศหรูอลังการมาก อ่ะ
ได้ทุกอย่างที่น้องอิงพูดเลยครับ มันหมดแล้ว
ไม่เอาอีกนิดนึงมันมีแหละ
ก็ได้รู้คำศัพท์เทคนิคเฉพาะทางเวลาที่จะใช้ซ้อมจริงๆ เพราะอย่างที่อาจารย์และครูได้แจ้งไปว่า เวลาเข้าหน้างานจริงๆ มันจะต้องใช้ศัพท์เฉพาะ แบบไหนบ้างแบบนี้ อย่างโอมเนี่ยเป็นคนคล่อมจังหวะมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว บอสแมนรู้ดี <laughs> วันนั้นเต้นยังคล่อมให้ดู ก็วันนี้ ก็ถือว่าตัวเองพัฒนาขึ้นมา 10% จากการนับจังหวะครับ ก็ดีครับ ก็ให้ทุกคนตั้งใจครับ แต่ว่าก็ให้กำลังใจกันด้วย
อ่าปรบมือค่ะ
ขอบคุณครับ
วันนี้ได้10%พรุ่งนี้บวกอีก10ก็เป็น20วันมะรืนบวกอีก10ก็เป็น30ก็ครบ100ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นเราต้องสู้ บ้านพี่เบล
ได้รู้จักการ สามัคคีกันครับแล้วก็ช่วยเพื่อนในการแนะนำต่างๆครับผมในการเข้าจังหวะครับผม
เป็นคำตอบที่ดีมาก ล้ำเลิศ ตอบแบบด็อกเตอร์เลย ถูกต้องค่ะ กิจกรรมในวันนี้เราได้เห็นอะไรหลายๆอย่าง เห็นความสามัคคี เห็นความตั้งใจ และในตัวครูเองก็ยังในตัวครูที่ครูยืนตรงนี้ ครูยังมองเห็นความน่ารักของทุกคน น่ารักที่ รอยยิ้ม อารมณ์ ความรู้สึก ที่เราไม่ได้หลอกตัวเอง เรามาอยู่กันรวมกันตรงเนี้ย เป็นครอบครัวเดียวกัน เราทำอะไรพร้อมกัน กินข้าวพร้อมกัน ทำงานพร้อมกัน พักพร้อมกัน แสดงว่าทุกคนพร้อมที่จะเรียนรู้มาก ครูก็ได้เห็น ครูสบายใจขึ้นมากเลย พอเห็นแบบเนี้ยสบายใจ เพราะว่าครูจะถามบอสเก่งตลอดนะคะ ว่าน้องๆเป็นไงบ้าง แล้ว ไม่รู้หรอกว่าจะมีคนรู้ไหมว่าครูแอบส่องเฟซทุกคนเลย ฮะ ไม่ครูน่ะ ไปแอบส่องพวกเราไม่ใช่ รู้ได้ไง <laughs> ไม่ใช่ อันนั้นก็เห็นก็กดให้ ถ้าไม่เห็นก็ไม่ได้กด ถ้าขับรถอยู่ก็ไม่ได้กด กดเพราะว่าอิงแอดมาหาครูไง แต่เพื่อนที่เหลือน่ะ แอบไปส่องหมดนะคะ ในกลุ่ม ถ้าอยู่ในกลุ่ม ครูจะแอบไปส่อง เพราะว่า เรายังไม่ได้มีเวลามาทำความรู้จักกัน ครูก็อยากรู้จักทุกคนนะคะ ถ้ามีอันไหนที่ไม่เข้าใจอยากถาม อยากปรึกษาอย่างนี้ปรึกษาครูได้นะคะ เข้าถึงได้ เข้าถึงไม่ยาก ไม่ได้เป็นคนน่ากลัวเหมือนที่พี่หนึ่งพูดเลยนะคะ ครูเล็กอะ แล้วก็พี่หนึ่งอะบอกว่าครูเล็กชอบแกง
โทรศัพท์ค้าง
ถ้าครูเล็กชอบแกงครูเล็กไปทำกับข้าวกินแล้ว
ปิดกับอะไร
ไม่ได้แกงเนาะ แค่แบบว่า ครูเล็กจะเป็น ถ้าทำงานก็จริงจังหน่อย ถ้าเล่นก็คือเล่น เป็นเพื่อนได้ เป็นพี่เป็นน้องได้ ครูไม่ได้สวมหัวโขนตลอดเวลานะคะ แต่ทำงานก็จริงจัง เพราะว่าเราอยากได้ผลงาน เราอยากได้ผลงาน เรา ไม่มีใครอยากทำให้งานตัวเองมัน ทำมาออกมาแล้วมีคนครหา มีคน คอมเมนต์ ไปในทางที่ไม่ดี ถ้าเรานึกถึงเป้าหมายอ่ะ เราจะไม่ทำตัวสเปะสปะแน่นอน เพราะฉะนั้นเป้าหมายของพวกเราก็คือ คำว่าหมอลำขวัญใจแฟน ที่ เป็นปีที่ปรับทุกอย่าง เพื่อพัฒนา ขอแบบ New Gen เลย ใหม่ สะอาดใหม่เอี่ยม ด้วยหัวใจที่แบบ หัวใจเดียวกันเหมือนกัน เราไม่ได้แข่งกับใคร นะคะ เราไม่ได้แข่งกับใครแต่เราแข่งกับ ใจตัวเอง แข่งกับใจตัวเองที่เอาชนะทุกอย่างทุกคนในเมื่อตัดสินใจมาอยู่ตรงนี้แล้วตามที่ รายงานตัวไปแต่ละคน อุดรอุบลอย่างเงี้ย นราธิวาสยังมีใช่ไหม อะไรอีกอะภาคเหนือ พะเยายังมีแบบเนี้ยแต่ละคนมาไม่ใช่10 โล20 โลเลย เพราะฉะนั้นมาไกลขนาดเนี้ยเราจะถอยหลังไม่ได้แล้วเราต้องเดินหน้าต่อ ไป ไปให้สุดมาแล้วก็ต้องอย่ากลับไปอีก ถือคตินี้ไว้เลย
มันค้าง
พี่แมนกับ บอสแมนกับบอสเก่งอะ เราสังเกตไหมคะ ว่าสองคนนี้ใส่ใจกับพวกเรามาก คอยนั่งให้กำลังใจพวกเราตลอดเลย ยังไม่เดินไปไหนเลยเนี่ย ตั้งแต่ เมื่อวานปฐมนิเทศ ก็มานั่งอยู่กับพวกเรา ก็มาร่วมสนุกกิจกรรมกับพวกเรา ทำทุกอย่างอะ ทำยังกับไม่ใช่หัวหน้าวงอะ ทำยังกับไม่ใช่ผู้บริหาร เพราะฉะนั้น มันแปลความหมายได้ว่า บอสเราผู้บริหารเราเต็มที่มากกับพวกเรา ให้ใจพวกเราเต็มร้อยเลย ครูคุยกับบอสเก่งอะเวลาถามเนี่ยบอสเก่งก็ชมพวกเรานะคะตั้งแต่รอบที่มีไลฟ์สดถูกไหม พวกเราเต็มที่พวกเราเปิดกว้างมาก ทำให้พอมาไลฟ์แล้วกลับบ้านไปคิดถึงกันถูกไหมคะ มันเป็นความรู้สึกดี ทำไมต้องถามอ่ะพี่โอม เนี่ยคือเรามาอยู่แล้วเรามีความรู้สึกดีให้กันไงคะ แล้วความรู้สึกดีที่เรามีให้กันนี่แหละ มันจะทำให้เรา แข็งแรง มันจะทำให้เราแบบ แข็งแรงขึ้น ด้วยความรักของเรานี่แหละ ถ้าเรารักกัน <laughs> เคฟหัวใจเต้นแรงไหม อ่ะ มันทำให้เรารักกันทำอะไรร่วมกันได้สะดวก มากขึ้น แล้วงานเราก็จะมองเป็นเนี่ยแค่เนี้ย กิจกรรมแค่เนี้ยครู สบายใจแล้ว สบายใจเลยว่าการทำงานวันพรุ่งนี้หรือในช่วงบ่ายมันจะต้องเป็นการทำงานที่ราบรื่น ถ้าเราเปิดใจอะความรู้มันอยู่ที่เรา ครูเป็นแค่คนที่แนะนำแนะแนวบอก ชี้แนะ แต่พวกเราเป็นคนทำพวกเราเป็นคนที่ได้นะคะไม่ใช่ครูนะ พวกเราคือคนที่ได้ เหมือนครูสอนครูพี่เคฟใช่ไหม พอครูพี่เคฟเต้นปุ๊บพวกเราไม่ได้สนใจว่าอันนี้มันเป็นลายเต้นครูเล็กนู่นนี่นั่นอันนี้ครูก็ไม่ได้อยากได้นะคะแต่หมายถึงว่าพวกเราก็มองครูพี่เคฟมีเสน่ห์ถูกไหมเราก็ต้องมองครูพี่เคฟเองไม่ได้มามองครู ทั้งที่เป็นท่าเต้นของครูครูเป็นคนสอนเคฟ เห็นไหมถ้าพวกเราเราก็ครูก็สอนพวกเราแต่พอพวกเราได้พวกเราก็จะดูดีเหมือนพี่เคฟ ดูดีแล้วใช่ไหม